มื้อนี้กินต้มข้าวฝรั่งนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ทุกคนเป็นยังไงคะสำบายดีกันหรือเปล่า คิดฮอดมาดามบ้านนอกบ่คะ มาดามบ้านนอกคิดฮอดทุกคนนะคะ มื้อนี้พายุหิมะค่ะ หนาวหนาวเบิดมื้อเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ ก็เลยเอาข้าวต้ม ซื้อข้าวต้มฝรั่งมากินนะคะทุกคน <laughs> ปกติแล้วเขาก็จะกินใส่ ขะเนียด ภาษาอังกฤษเขาเอิ้นอิหยังเนาะ ข้อยก็ลืมนะคะ ที่บ้านเฮาน่ะ เพิ่นเอาไปใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ หอมๆนะ นั่นล่ะ เพิ่นก็จะเอาที่บดแล้วมาโรยๆนะคะทุกคน แต่ว่าข้อยน่ะบ่มี ข้อยก็เลยจะกิน เดี่ยวๆโดดๆ <laughs> กินในดอก <laughs> มาค่ะทุกคนมากิน ข้าวต้มฝรั่งนำข่อยนะคะ แก้หนาวนะคะ อากาศข้างนอกหนาว เราก็ต้องกินอาหารอุ่นๆนะคะ ข่อยเอาใส่ครีมนำนะคะ ปกติแล้ว เพิ่นก็จะใส่นมนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ข่อยบ่ได้ มีนมนะคะทุกคน ก็เลยใส่ครีม กินพอได้กินยานอนหลับนะคะทุกคน บ่แม่นยานอนหลับเด้ ยาแก้ปวด <laughs> ยาแก้ เกี่ยวกับท้องกับไส้นี่แหละค่ะ แล้วก็แก้ปวดหัวนำนะคะ คันบ่กินข้าวก็สิ มันจะไปกินกระเพาะนะคะ เราต้องกินข้าวก่อนกินยา ค่ะ กินข้าวต้มอิ่มแล้วก็มาคุยกันต่อนะคะ ค่ะ มื้อนี้เรามาคุยกันต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วข่อยนะ ว่าจะซื้อรถนะคะ พอดีเพื่อนสาวข่อยคนจีนนะคะ แกไปพ้อรถอยู่เต็นท์นะคะทุกคน แล้วแกน่ะก็เลยถ่ายรูปมาให้ข่อยเบิ่งนะคะ ที่แกไปพ้อรถก็เพราะว่าแกน่ะไปหาซื้อรถให้หลานสาวนะคะ หลานสาวแกมาจากเซี่ยงไฮ้นะคะ มาเรียนหนังสืออยู่หม่ำเมินนะคะทุกคน แล้วเขาก็ มีใบขับขี่เขาก็เฮ็ดใบขับขี่อินเตอร์นะคะ แต่ว่าเขาน่ะซื้อ รถ สภาพแบบว่าใหม่กว่านี้นะคะ แล้วเขาก็เลยเห็นรถคันนี้ รถสองคันนี่แหละค่ะที่เขาส่งมาให้ข่อยเบิ่ง เขาก็เลยว่ามันเหมาะกับข่อย เขาก็เลยอยากให้ข่อยซื้อนะคะ แล้วข่อยก็เลยเอามา ให้ FC พิจารณาซอยนะคะ แล้วก็ ทุกคนน่ะมีเหตุผลที่ดีนะคะ ที่ข่อยอ่านแล้วข่อยก็ คิดว่าเป็นเหตุผลที่ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนสาวข่อยนะแกบ่ได้มีส่วนใดส่วนเสียกับเต็นท์รถหรอกค่ะทุกคน เพียงแต่ว่าแกน่ะไปพ้อก็เลยถ่ายรูปส่งมาให้ข่อยพิจารณาซื่อๆนะคะ ข่อยมาคิดเบิ่งแล้วนะคะ ตามที่ FC หลายๆท่าน ลงความเห็นให้เหตุผลข่อยมานะคะ ก็คือเป็นประชาธิปไตยนะคะทุกคน เสียงส่วนมากก็คือว่าอยากให้ข่อยนะ รอไปก่อน อย่าฟ้าวตัดสินใจให้เก็บเงินก่อน จั่งค่อยซื้อ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ของข่อยนะก็คือ ข่อยเพิ่งออกมาจากบ้านพ่อใหญ่แค่2 เดือน อีหยังก็ยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทาง แล้วก็กำลังเฮ็ดใบขับขี่อยู่ ใบขับขี่ก็ยังทันได้ได้ สิฟ้าวซื้อมาจอดตากหิมะเฮ็ดหยัง อันนี้เป็นเหตุผลที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเหตุผลหนึ่งที่เห็นด้วยอยากที่จะให้ข่อยซื้อ เหตุผลนี้ ก็เป็นเหตุผลเดียวกันกับเพื่อนสาวข่อยนะคะ เพราะว่า เหตุผลนี้ก็คือถ้าข่อยมีรถเป็นของเจ้าของ ข่อยก็จะบ่ได้เสียเงินให้ค่าโรงเรียนหลายนะคะ ทุกคนเข้าใจบ่คะ คือตอนนี้ข่อยมีแต่ไปเรียนนำครูนะคะ ข่อยบ่ได้ฝึกอยู่บ้าน การที่ข่อยไปเรียนนำครูมันเป็น รายจ่ายที่แพงมากนะคะ ข่อยบ่มีรถขับนะคะ แล้วข่อยก็ แล้วพ่อใหญ่ก็บ่ได้มาฝึกให้ข่อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราทำงาน แล้วก็ไปพาแต่ข่อยไปโรงเรียนซื่อๆ มื้อธรรมดาเราก็ไปทำงานของเรา แล้วเราเลิกงาน4 โมง 5 โมง ข่อยก็เลิกงาน4 โมงแลง มันก็มืดก็ค่ำนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์เราก็ไปเฮ็ดงานนำลูกชายพร้อมนะคะ ก็เลยบ่มีเวลาที่จะมาฝึกให้ข่อยนะคะ เพื่อนสาวข่อยก็เลยคิดว่าถ้าข่อยมีรถเป็นของเจ้าของข่อยก็สิบ่ได้เสียเงินให้ค่าโรงเรียนหลาย แล้วเอาเงินที่เราเสียเงินจากค่าโรงเรียนนั่นน่ะเอามาซื้อเอามาเพิ่มเป็น รถเจ้าของสิบ่ดีหรือความหมายของเพื่อนสาวข่อยนะคะ แล้วข่อยน่ะก็ยังสิได้ ขับชินกับรถชินทางคันข่อยได้ขับประจำมันก็จะเป็นความเคยชินเป็นความชำนาญเวลาที่ข่อยไปสอบข่อยอาจจะบ่ได้สอบหลายครั้ง คันบ่ได้สอบหลายครั้งก็หมายความว่าบ่ได้เสียเงินหลายเทื่อนะคะทุกคนเพราะว่าการสอบแต่ละครั้งก็คือ 1,400 โครนนะคะ ก็เป็นเงินบ้านเฮาก็ 5,000 นู่นนะคะทุกคนครั้งละ 5,000 บาทนะคะคันสอบบ่ผ่านครั้งนี้ครั้งหน้าก็ต้องสอบอีกคือเก่านะคะแล้วที่ข่อยเรียนกับครูนี่ก็คือ ฝึกไปหัดนำครูแค่ครั้งละ50-55 นาทีซึ่งมันบ่เพียงพอนะคะทุกคนอันนี้คือความคิดเห็นจากเพื่อนสาวข่อยนะคะแกน่ะ มีรถขับแกขับทุกมื้อแกไป เข้าโรงเรียนแกก็ได้แต่ ไปเรียนพื้นฐานให้แต่ครูแนะนำซื่อๆนะคะแกก็เบิดเงินแค่หมื่นต้นๆนะคะ 11,000 12,000 แต่ตอนนี้นะข่อยเบิดเงิน 20,000 กว่าแล้วนะคะ 20,000 กว่าโครนน่ะเป็นเงินบ้านเฮาน่ะ 80,000 กว่านะคะทุกคน แล้วข่อยยังบ่มีท่าทีวี่แววว่าข่อยน่าจะได้สอบเลยนะคะเพราะว่าแต่ละครั้งที่ข่อยไปเรียนนำครูครูก็จะบอกว่าข่อยน่ะยัง บ่ชินกับรถข่อยน่ะยังประหม่าแล้วก็ยังเกร็งนะคะทุกคนถ้าเฮามีอาการประหม่ากับเกร็งบ่ชินกับรถนี่การที่ครูจะปล่อยให้เฮาไปสอบไปลงสนามสอบนะก็คือ เป็นไปได้ยากนะคะทุกคนอันนี้คือเหตุผลที่เพื่อนสาวข่อยอยากให้ข่อยซื้อรถแล้วเอามาหัดขับเพื่อที่ได้ชินกับรถชินหนถนนหนทางนะคะก็คือก็เป็นเหตุผลที่น่าฟังเรื่องค่าจอดรถนะอยู่นี่จอดฟรีค่ะทุกคนเขาให้คนอยู่ในอพาร์ตเมนต์นะถ้ามี รถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยก็สามารถจอดฟรีได้ตลอดเวลาเลยนะคะเรื่องการเช่าที่จอดรถนะบ่มีปัญหาหรอกค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ต้องเบิ่งเงินในกระเป๋าคือทุกคนว่านะคะ ก็ คิดว่าจะ ตอนนี้ก็ยังสิบ่ออกดอกค่ะ ก็สิรอประมาณปีใหม่หลังปีใหม่นะคะจั่งค่อยสิพิจารณาถ้ารถสองคันนี้ยังบ่ทันได้มีคนซื้อไปถ้ามันสิเป็นของเฮาก็สิเป็นของเฮาคือเก่านะคะ แต่มีFC ถามว่าราคารถน่ะแพงปานใด รถBM น่ะ ปี 2013 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 79,000 ค่ะทุกคน 79,000 โครนนะคะเป็นเงินบ้านเฮาก็ประมาณ 300,000 นะคะ แล้วทีนี้รถเบนซ์น่ะปี 2007 ค่ะ รถคันนี้ก็จะมันเก่าแล้วมันก็จะถูกลงมาหน่อยประมาณ 50,000 ค่ะทุกคน มันก็เป็นรถหรูก็จริงอยู่นะคะ แต่ว่ามันเป็นรถ เก่าแล้ว ที่สภาพดีนะเพื่อนสาวบอกว่าเข็มไมล์น่ะยังบ่หลายนะคะ เข็มไมล์ก็อยู่ที่แสนกว่าทั้งสองคันเลยนะคะ นั่นก็หมายความว่าการใช้งานน่ะยังบ่ได้สมบุกสมบันนะคะทุกคน นั่นล่ะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะข่อยยังบ่เห็นรถดอกค่ะข่อยเอามาเว้าให้ทุกคนฟังซื่อๆเพื่อต้องการ ที่จะให้ทุกคนออกความคิดเห็นนะคะ แล้วข่อยก็มาสรุปนะคะมื้อนี้ว่าข่อยน่ะยังที่สิบ่ซื้อในตอนนี้ข่อยจะรอไปก่อนจนกว่าจะถึงปีใหม่นะคะ หลังปีใหม่จั่งค่อยสิพิจารณาอีกนะคะ ว่า เฮาสิซื้อรถลักษณะใดจั่งค่อยสิเหมาะสมกับข่อย ในส่วนตัวของข่อยแล้วนะคะ ข่อยน่ะถ้าข่อยไปเก็บหมากไม้หมากบลูเบอร์รี่ข่อยก็บ่ได้บรรทุกหลายอยู่แล้วข่อยก็เก็บมาเทื่อละถัง เป็นหยังจั่งค่อยเก็บน้อย เพราะว่า ข่อยน่ะทำงานนะคะข่อยทำงานข่อยเลิก 4 โมงแลง แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์ในช่วงซัมเมอร์ข่อยคงจะบ่ได้ไปเก็บข่อยก็จะไปทำงานร้านอาหารนำหมู่นำเพื่อนสาวนะคะ เวลาที่ข่อยไปเก็บ บลูเบอร์รี่ข่อยก็จะบ่ได้เข้าไปในป่าลึกนะคะทุกคน เพราะว่าป่าบลูเบอร์รี่มันติดถนนนะคะ ก็จะจอดไว้ใกล้ๆถนนนั่นล่ะค่ะ เพราะว่า FC หลายท่านนะเป็นห่วงว่าถ้าข่อยซื้อรถหรู เข้าป่าเข้าหยังซี้มันจะ ยากลำบากในการเข้าป่านะคะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข่อยก็ฟังความคิดเห็นของ ทุกคนนะคะ เพราะว่าทุกคนน่ะแสดงความเป็นห่วงเป็นใยให้มาดามบ้านนอกนะคะ มาดามบ้านนอกขอกราบขอบคุณงามๆนะคะบ่คิดบ่ฝันนะคะ ว่าทุกคนจะมีความห่วงใยมาดามขนาดนี้นะคะ ก็ จั่งใดมันก็สิได้ซื้ออยู่แล้วล่ะค่ะเรื่องรถ แต่ว่าจะบ่เป็นตอนนี้นะคะ เอาไว้อีกจัก 2-3 เดือนนะคะค่อยสิมาปรึกษาทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข่อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้มาสรุปให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าข่อยน่ะยังสิรอไปก่อนนะคะ ยังบ่ออกรถในตอนนี้ เอาความคิดเห็นเหตุผลส่วนใหญ่ของ FC นะคะเราต้องเป็นประชาธิปไตยนะคะ <laughs> เอาไว้รออีกจัก 2-3 เดือนเราจั่งค่อยว่ากันใหม่นะคะ ค่ะก่อนสิจากกันขออวยพรให้ FC ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย